สวัสดีครับเห็ดเผาะมาอีกแล้วครับ มาใหม่ๆอ่อนๆเลยครับเห็ดเผาะเพิ่งมาถึง ว้าโธ่
อ่อนดีครับ
ล้างเห็ดก่อนครับยาย ล้างเห็ดแล้วจังสี ไปส่งให้เพิ่น นะครับ ขอบคุณลูกพี่ ทาง กรุงเทพนะครับพี่อุตสมะแต่ว่าจะส่งไป เชียงรายว่าสันเพิ่นว่าสั่งไปสามโลแล้วก็ขอบคุณ พี่สาวทาง เชียงใหม่ด้วยห้ากิโล นะครับส่งไปคุณแม่ที่ศรีสะเกษด้วยห้ากิโลนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้กำลังล้างเห็ดอยู่นะครับเด้อ นะวันนี้ได้ไปออเดอร์สิบสามกิโลนะครับขอบพระคุณมากมายนะครับเอาเพิ่มเติมมาได้พี่น้องสำหรับเห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะหนังเด้อครับเด้อเห็ดเผาะฝ่ายเด้อมื้อนี้ลงราคาแล้ว กิโลละสี่ร้อยห้าสิบนะครับลงราคาแล้วมื้อก่อนนี่หกร้อย นะครับมื้อนี้ลงหวบเลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมลงราคาแล้วมาเจมา
เอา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 
มาแม่ใหญ่ มาล้างเห็ดซอยอีกแล้วมื้อนี้ครับได้มา สามสิบกิโลพี่น้องมื้อนี้นะครับ ล้างเห็ดแล้วไปส่งเห็ดให้เพิ่นแล้วจังสิออกไปงานขาวดำแม่อาจารย์ซ้ออยู่อำเภอเกษตรวิสัย ร้อยเอ็ดนะครับ จังสิได้เมื่อ จังสิได้กลับมาซั่นเด้
นี่ไงสม
นะครับไปซอย
ไปส่งหมด
งานอาจารย์ซ้อก่อนแม่เราเสีย
ไปส่งบอกพูด
นะครับ ยายสมไปสม หลานเราอยู่ไปโรงเรียนเดี๋ยวเอาสอบนี่ลงมาล้างอีกก่อน
เออสามหมา
ล้างสามน้ำไม่ใหญ่แล้ว นี่สอบนี่ยังเต็มสอบอยู่เลยครับพี่น้องสิบโล โอ้ยี่สิบโลตัวนี้ ตัวนั้นสิบโลหรือเอาเทละถุงก่อนบ่ยาย เนาะมันสิบ่ทันกัน สิไปใส่นี่คือแต่งตัวคือจังคนสิไปหาเห็ด <laughs> ว่างั้นก็จะไปหาเห็ดสนั่นเด้อเจ๊
มาพอเฮ็ดอยู่นี่
สิไปหาหยังนากเนาะอยู่นี่ อืมล้างน้ำให้มันสะอาดแล้วก็แกงเท่านั้นตัว
เห็นเหรอสิ
เห็นแล้วครับเห็ดเผาะใหม่ๆงามๆพี่น้องมาแล้วเด้อ นั่นๆๆเฮียลงไปเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยว ไอ้ตัวใหม่
มา
มันคือตาข่อยเป็นงาม
นี่ครับพี่น้องเบิ่งดอกเห็ดมื้อนี้ก่อนครับ
โอ้ยเพิ่นดอกจะซ้ำไม่ตัว
มันยังอ่อนอยู่พี่น้องบ่ทันได้แก่ดอกนะครับ แม่ย่านางเรายิกเบิ่งแล้วเราฮู้แล้ว <laughs> ต้องถามผู้เฒ่าเรื่องเห็ดนี่ มาเด้อมาเด้อ เห็ดเผาะมาแล้วเด้อผู้ใดล่ะ <laughs> ขับรถมา โอ้ยน้ำล้นแล้วโอ้ย
โลเท่าไรห้าสิบหมื่น โอ้ย
สี่ร้อยห้าสิบ
ยังอ่อนๆอยู่เขาละกินผู้ซ้ำกินน่ะ
อืม
มันก้อนนั่นแพงก็ได้
มันลงแล้วยังมาเหลือสี่ร้อยห้าสิบ มื้อก่อนยังหกร้อยอยู่
เฮ็ดยังอ่อนๆอยู่ดิเฮ็ดมันเท่าไร
อ่า
กำลังเริ่มเกิดได้เห็ดคุมัน
ไอ้ตัวนี้มันออก มันออกอันหลายแล้วช่วงนี้
อืม
โอ้ตัวนี้แตกไป มายามแกงอะนะแตกอยู่ในหม้อโปเปะโปเปะโปเปะอยู่เนาะ มันอ่อนหลายมันเต่งหลายมันเบ่งหลาย โอ้จะว่าเงินเขาเจ้าหาได้หลายอีหลีเนาะโอ้ย
หลายคน
เขาเจ้าก็รับซื้อคือกันเนาะรับซื้อต่อมาอีกทอดนึง
แล้วก็ไปดู
เอาก็ไปรับซื้อเอานะเขาเจ้าเขาเจ้าก็รับซื้อต่อมาอีกเป็นทอดๆนะครับพี่น้องอืม
ค่ะ ค่ะ อืมบ่วันที่สี่หรือบ่นี่มือมือที่สี่
จักว่าข่อยนี่เป็นมือที่สี่แล้วคิดว่ายาย <laughs>
คือว่า อันตัวผู้เอามาแต่อันแก้มน้ำปลาให้กับผู้นึง
อืมเอามาขายในบ้านอีกผู้นึงเออแม่ค้าไปรับอีกผู้นึงเป็นสามล่ะอืมบัดเอามาส่งอีกผู้นึงเป็นสี่ล่ะห้าพุ่นว่าจักเฮานี่
มือที่สี่
สงสัยเป็นมือที่ห้าอยู่เฮานี่
ก็ย้อน
เนาะเพื่อสิฮอดเฮาเป็นมือที่ห้าพุ่นว่าจักแหล้วพี่น้องเอ้ย
เอาอัน มาเทให้อีกมั้ย
บ่บ่เอาน้ำออกก่อนบ่หั่น
มียังใส่
มันคือดำแล้ว
ยังใส่อยู่
บ่เอาเอาซั่นเอาเดี๋ยวเทมาให้เทให้ยายก่อนครับพี่น้องยังอีกสอบนึง อยู่ท้ายรถนี่
เฮ็ดบ่มีดินปะเนี่ย
เอาเทอีกบาทนี่โอ้ยตัวนี้ยังคัก
แค่เลยนะ
ล้างอีกก่อน
ล้างเลย
ล้างขี้ดินออกก่อน อืมมันเศร้าง่ายอยู่ดอกเนาะบ่คือเห็ดเพาะฝ้ายเนาะยายเนาะเห็ดเพาะฝ้ายเนี่ยเศร้ายาก เพราะว่ามันต้องได้ขูดพร้อมเห็ดเพาะฝ้ายนี่ยอมแล้ว แต่เห็ดเพาะหนังนี่โอเคอยู่นี่ครับกะละมังใหญ่ๆนี่ อืม บ่ได้หาแนวขัดยากคือจังเห็ดเพาะฝ้ายพี่น้องเห็ดเพาะหนัง ถืกน้ำมันก็ล้างออกโลดนะครับนี่ ล้างขี้ดินขี้ดอนออกนะครับ แต่ขี้ดินนี่ก็โลนึงหายไปละขีดนึงนะ <laughs> ขี้ดินทรายเนาะ มันบ่เต็มโลเด้โลนึงนี่ขี้ดินอยู่ขีดนึงพุ่นเด้ เดี๋ยวผมสิให้กรอกเอาดอก เดี๋ยวผมสิกรอกอันใส่ถุง ยายสมก็คือด้านมาแต่ไปส่งหลานส่งลูกนี่ก็ดี เดี๋ยวสิให้เองดอกกันนะ สามน้ำมาสัญญาแล้วว่า น้ำแรกครับน้ำน้ำแรกในน้ำใหญ่ น้ำแรกนะครับ มานี่น้ำสอง
ชาร์จ
น้ำสองแล้วก็น้ำสามบัดนี้น้ำสามจังสิแพ็คใส่ถุงบัดนี่เดี๋ยวหาแนวว่า ตาสั่งกับถุงมาก่อน ถังนี่ก็เบิดครับพี่น้องแต่ว่าก็สิเอาแช่ไว้ให้อีก ตาสั่งตาสิ่งใหม่มา นี่ ยายเรามาซอยนะครับ จะหน่อยก็ไปแกง
เฮ็ดพอใส่
<laughs> เฮ็ดพอฝ่ายก็มีสมมาบ่ยายโอ้แม่นอหลี
อ่อน
มันยังอ่อนๆอยู่เนาะขาวๆอยู่เนาะโอ้
ออกแล้วออก
ดีเด้นี่เด้ดอกนี่บ่แม่นบ่
แม่นอยู่
เฮ็ดพอฝ่ายมันอ่อนเนาะ
ใหญ่มีเหยื่อใหญ่
เออคันเฮ็ดพอฝ่ายสิมีใยแมงมุม คล้ายๆใยแมงมุมนี่พี่น้องเฮ็ดพอฝ่าย
อืมก็เฮ็ดละโงก
เออไข่เห็ดละโงกก็มีห้วย
ก็เฮ็ด บ่เฮิงก็ได้กินเฮ็ดละโงก
มีฮอดไข่เห็ดละโงกมาพร้อมพี่น้องบัดนี่มาสร้างว่าแท้ มีเห็ดซุแนวตัวนี้เขาก็สิว่ามันไข่เห็ดเพาะได้เนาะเขาจังจิ้มเอาเนาะ แล้วแต่มันไข่เห็ดละโงกพะนะ เอา เดี๋ยวสิแพ็คให้ยายก่อนบัดนี้พี่น้องมา สั่งมาพี่น้องสั่งมาเด้อพายากได้ครับโลละสี่ร้อยห้าสิบครับลงแล้วมื้อนี้สำหรับเห็ดเผาะนะครับยังอ่อนอยู่ นะครับเห็ดเผาะยังอ่อนมาใหม่ๆ นะครับบ่ทันแก่ได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคันปล่อยไปอีกจักอาทิตย์นึงแก่ว่าจัก แต่สิมีมาอีกบ่ก็ลุ้นกันอีกนะครับแต่ว่ามื้อนี้ไปญาติแม่ค้าได้มาสามสิบกิโล นะครับซ้ำว่าไปญาติเพิ่นนั่นล่ะโทรสั่งไว้แล้วเมื่อวานนี่ <laughs> ไปเก็บบ่ทันพี่น้อง เห็ดเผาะงามๆเลยยังวะจูนพูนเลยนี่ มันมาอีกแล้วกิโลละสี่ร้อยห้าสิบนะครับวันนี้ ลงมาร้อยห้าสิบครับมือก่อนกิโลละหกร้อย ทางอื่นกิโลเท่าใดบ่ฮู้แล้วครับเด้อผู้ลางคนคอมเมนต์มาโอ้ยบ้านข่อยกิโลละสามร้อยห้าสิบบ้านข่อยกิโลละสามร้อยยี่สิบอันมัน พื้นที่บ่คือกันพี่น้อง นะครับพื้นที่มันบ่คือกันแต่ละหม่องขายบ่ซ้ำกัน นะครับคันสิเว้าจังซั่นก็อยู่กรุงเทพเขาเจ้าให้ขายแปดร้อยพุ่น อ่าผู้ลางคนกับคอมเมนต์มากวนก็ดีดีดอกลางคนก็ดี <laughs> ก็เลยว่าเออพักกันกินโลดกันเอากันโลละสามร้อยอันสองร้อยบ้านเจ้าพักกันกินโลดซะดอก <laughs> เพื่ออีหยังก็บ่ฮู้นะครับ นะคนขายของเขาเจ้าก็ เอามาขายต่อเฮาก็เอามาขายต่ออีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องราคามันก็สิประมาณนี้เนาะคันอยากก็สั่งพี่น้องบ่อยากก็อย่ากวนกันเถอะนะครับนะสำหรับคอมเมนต์ที่มากวน นะครับก็ขอร้องนะครับ ถ้าคุณไม่อยากสั่งหรือคุณไม่อยากอันนี้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์มาก็ได้นะครับโอ้ยบ้านข่อย สามร้อยห้าสิบเพื่อนว่าอืมเอากับพากันกินสนอกว่า แต่ผู้คอมเมนต์มาก็จะเคยซื้อน้ำจักเทือบ่บุนี่ อ่านะครับเอาว่ากันไปอันนี้เว้าสู่พี่น้องฟังสนอกว่าแต่พี่น้องปองปายแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาบ่มีดอกแนวนั้นนะครับส่วนมากก็สิเป็นซุ่ม อันอิหยังล่ะซุ่มขี้อิจฉาคนน่ะนะอืม เห็ดเน่าขายเห็ดจังซี่ก็มาแหละอืม มันมื้อก่อนเนาะมื้อก่อนสิออกไปล่ำก่อนสิไปงานล่ำนะครับโลละหกร้อยพี่น้องมันมาแพงเนาะช่วงแรกๆนะครับ โอ้ยบ้านข่อยสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยเท่านั้นว่าซั่นเพิ่นนั่นคอมเมนต์มา จาลอยกับ โอ้ยเพื่ออีหยังนี่ซั่นเนาะคอมเมนต์มาเพื่ออีหยังนี่ก็ยังงงอยู่นะ <laughs> อยู่ทั้งเพจคือกันจาลอยลงเพจพร้อมนะครับทั้ง YouTube ทั้งเพจเด้อคลิป นะครับทั้งเพจแห้งหลาย มาเอาแน่อยู่บ้านข่อย โลละสามร้อยห้าสิบอืมหลายก็ได้มาเก็บเอาเองก็ได้เพิ่นว่าโอ้ยสนุก แต่ค่าน้ำมันรถบ้านข่อยไปบ้านเจ้ามันเท่าไหร่ล่ะสนุกหาลังเทื่อ คอมเมนต์มาเพื่อซั่นเด้อ่ะเว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆดอกว่าอันนี้ก็ดีเออแล้วก็อีกอย่างนึงพี่น้องครับเห็ดล้างออกแล้ว นะครับขี้ดินขี้ดอนออกมันก็อาจสิบ่เต็มโลปานใดอาจสิเก้าขีดกว่าๆนะครับสั่งกิโล นะครับประมาณนี้นะพี่น้องเด้อผู้ลางคนอาจสิว่าเอาถุงนึงมันคือบ่พอโลขาดอยู่ประมาณ อิหยังก็ ศูนย์จุดห้า จังซี่นะครับ <laughs> ขี้ดินมันออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ล้างเห็ดมันก็ต้องเอาขี้ดินออกน้ำนะครับอืมอ่ะ อังสั้นละนะครับพี่น้องสั่งมาเพิ่มเติมได้นะครับขอบคุณอ้ายไส้นะครับพี่อุตสมะแล้วก็ขอบคุณพี่สาวทางเชียงใหม่ นะครับเพิ่นไปรับราชการอยู่ทางปุ่นเพิ่นสั่งเห็ดมาห้ากิโล แล้วก็เพิ่นสั่งให้คุณแม่อยู่ศรีสะเกษเด็กห้ากิโลนะครับคันในเบิ่งคลิปนี้ กำลังล้างเห็ดอยู่เด้อพี่เด้อนะครับเตรียมไปส่ง นะครับส่งเห็ดให้แล้วจังสิออกไปงานขาวดำงานอัน ศพแม่อาจารย์ซ้อนะครับเพิ่นได้ อ่าจาก อาจารย์ซ้อไปแล้วก็เลยว่าสิไปซอยงานเพิ่นมื้อนี้นะครับจังสิกลับมาบ้านนะครับเอาเดี๋ยวล้างเห็ดกับยายก่อนถ่าเฒ่าแม่กำลังมา ไปส่งหลานไปโรงเรียนอยู่ เดี๋ยวอาจารย์หลอยสิให้ใส่ถุงบัตรนี่ถุงละโลถุงละโลนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาที่ยัง ฮักแพงนะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งมานะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแอดไลน์มาโหลดนะครับนะ ขอบคุณครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเห็ดเผาะยังอ่อนๆอยู่ครับพี่น้องมาใหม่ๆคือเก่าครับจวดจวด ฮ่า